เฮ็ดหยังอยู่น้อ
ก็คือเฮ็ด นี่แหละ
ไปไฟ
ป้ายไฟ
ซื้ออุปกรณ์มาแล้วบ่ ได้หลายส่ำใดล่ะมีหยังแหน่สีหยังล่ะนี่เช็คเบิ่งแล้วบ่สีแดงอยู่บ่
นะ ไอ้สีสีสีฟ้า
ไอ้ไอ้คือบ่เอาอันตัวหนังสือหัวใจก่อนคือว่าตัวหัวใจก่อน
หัวใจมัน
ง่ายๆบ่
มันยากอยู่เลยหัวใจมันอะ
ฮะ
ไม่ใช่ขึ้นออกมาดีเลย
เออ
เอาเดี๋ยวตัวนี้ก่อนตัวอย่างก่อน
อ๋อ
ตัวอย่างก่อน
ไอ้ตัววงจรที่ต่อนี่อันเดียวกันอยู่บ่
อืมตัว
ฮะ วงจรที่ต่ออันเดียวกัน
เจออันเดียวกัน
แผงเดียวกันสวิตช์เดียวกัน
กัน
แผงเดียวกันสวิตช์เดียวกันบ่นี่บ่
เบื้องเราอาจจะต้องเพิ่มเพิ่มกันบ่พออาจจะเป็นสองอันลองเอาอันหนึ่งก่อน ลองอันหนึ่งก่อนนะ
อืม เป็นตาเป็นอยู่บ่ล่ะนี่คือเป็นตาอ่อยๆแท้
อืมอืม
เอาอยู่บ่นี่ให้แม่ปรุงบ่หรือว่าบ่ต้องเอาตอนนี้ใส่บ่นี่ใส่ยังอุปกรณ์ที่ไปซื้อมา
ยัง เออ
ป๊าด อีหยังล่ะมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาแอบเบิ่งก่อนเด้อ มาแอบเบิ่งราคาก่อน ตัวละห้าบาทติ
อืม
หลอดไฟห่วย ห่วยคือทุ่มทุนสร้างแท้ใส่ใส่เบิ่งดู <laughs> สายไฟโอ้ เพิ่นไปเป็นพันพุ่นบ่นี่
อืม
เป็นพันพุ่น ป๊าดโธ่คือทุ่มเทแท้ซะ อันนี้หลอดไฟสีแดงมั้งเนาะที่เพิ่นว่าเนาะสีแดง แล้วก็มีตัว ถ่านถ่านจักโวลต์นี่
ทางเกา
เก้าโวลต์พอบ่ พอบ่
ยังไม่พอ
บ่พอเนาะคันบ่พอก็ต่อสองวงจรเอา
อืม เออของตัว
ใส่ไฟอ่อนที่จริงมันมีอยู่มันขี้คร้านหาที่เขาลืมมาจากอันนี้เอาอันนี้เด้ตัวจุบอันนี้ จักชุดนี่
เดี๋ยวมาสุบใส่ตัวสุบสีทานอ่ะ
คั่วถ่านยี่สิบบาทบ่อะไรยี่สิบบ่
อืม
ว้าย อืมใบเสร็จเนาะเอาซื้ออีหยังมานำอ้าวไอ้มุกไอ้ซื้อหัวแรงมาใหม่บ่เลื่อนเก่า
อืม
เอาคือมียามานำ
อยากอยากกินเลย
ห่วยซื้อมาใส่น้ำกัน ไอ้มุกอันนี้ซื้อมาใหม่เตียนเฮาซื้อมาเมื่อวานบ่ได้สมบ่
แค่อายุที่ว่าจะเอาไปใส่ ตัวนี้ปรับได้ตัวนี้ปรับก็ได้ไม่ได้ส่วนตัวเนี่ย
ซื้อ อ๋อ เอาตัวนั้นก็ตัวนั้นก็สิส่วนตัวตัวก็บ่ได้เอาไปส่งให้ผู้ใดแล้ววะ ไอ้ตัวอย่างนี้ ตัวค่าความต้านทานเอาถ่านมันคืออยู่คนละคนละถุงค่าความต้านทานเอามาใส่หยัง
อืม มาใส่ให้พวกไอ้ ควบคุมไฟหลายท่านเพราะครับตัวข้ามท่านพร้อม
อ๋อ
อันนี้ว่าไฟมันตกมันขาดเลย
อืมเอาถ่านคือคือมีคนละถุงเหรอนี่ ป้าตัว นี่นี่สอนนักเรียนนี่แม่ก็มีด้วยนี่ตัวอันนี้ค่าความต้านทานถึงได้รู้จัก
พี่ไม่เจ็บมือดีเลยนะ
ฮะนั่นแล้วแม่ถึงบอกไงว่าเอาเข็มมาจิ้มไอ้เพิ่นบ่ซื้อ มันก็สิหักนี่อันนี้กะระยะตัวนี้ก็ได้นี่เดี๋ยวแม่ให้ หมอนเข็มมาให้ เฮ็ดถ่ายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหมอนเข็มก่อน นี่เด้ หมอนเข็มเฮือนเฮาเลยหกเลยบาดนี้แฮงหกตืม นี่สรุ่นใดเข็มนะใหญ่โพดบ่ มีทุกอย่าง อ้ายของอ้ายมันอ้ายที่จริงอ้ายต้องวัดระยะบ่น่ะมันคือทีทีทีห่างๆบ่เท่ากันนะ
อืม
ที่จริงที่จริงอ้ายต้องมาที่ปุ๊บเพื่อจะเวียงมาพี่นะ ต้อง วัดระยะ นี่นี่เอาเข็มรุ่นนี้ดีกว่าบ่นี่นี่
ไหนบ่
นี่มันใหญ่โพดนี่ เอาอย่าไปปักของเฮาเสียไหม เอาเป็นสร้างเบิดทุกอย่างเด้อมีทุกสร้างเด้อ
เรียวมันนี่บ่โค้งโค้ง
ที่จริงอ้ายต้องวัดระยะว่ามันควรจะส่ำใดเด้มันฝีมือบ่งามเด้นี่นะ
อืม ซ้ำกันอยู่แม่นบ่
บ่บ่ซ้ำค่ะใส่ซื้อไปเห็นมาเห็นอ้ายซื้อใบบรรทัดมาอยู่ห่างหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นบ่หรือแปดมิลอ่าเป็นมิลจักมิล
เส้นเส้น
แปดบ่หรือเท่าใดต้องวัดระยะมันเท่ากันตัวเนาะไฟมันจะสิงามบ่แม่นว่ากะเอากะเอาอันนี้ก็น้อยล่ะเห็นบ่นี่อันนี้ก็น้อยแคบลงล่ะ ต้องกะระยะอย่าเฮ็ด เออต้องวัดระยะนี่เด้ปากกาเนี่ยใส่แป๊บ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 พออ่อนๆนี่นะ ใส่ตัวไฟตัวปลายน้อยค่ะ จ้ะ แพงเด้อปากกาตัวนี้ปากกาเขียนรองเท้า ด้ามละหลายร้อยเลยเด้ซื้อมาเขียนรองเท้า ค่อยๆเด้อค่อยๆอย่าลบบอก เป็นปากกาเขียนรองเท้าบอก ไม่ซื้อเป็นอันนะมาจาก สยามพารากอนพุ่นใด ผู้หญิงกับผู้ชายทำงานคนละอย่างกันคุณครูแม่เหมียวสิฝีมือปราณีตสวยงามให้ต้องกะระยะ ถ้าถ้าเป็นแม่ไม่สิร่างร่างแบบตัวอักษรก่อนค่ะว่าเส้นมันสิเดินแบบใด ไม่สิบ่เฮ็ดแบบนั้น
ทำออกมาไงวะนี่ปึ๊บเรียบเร็ว
เออเอามานี่เอามานี่มานี่เจ้าก่อนค่ะโค้งมาค่ะ
โค้งเลย
บอกแล้วนี่คือมันถึงปุ๊บนี่เนาะก็นี่มานี่แล้วค่ะนี่ค่ะเป็นไปเออ อีกสองหลอด สุดท้าย มันสิบ่โค้งเพราะว่าหลอดไฟมันก็ต้องมีตรงนี้อีกหลอดนึงอย่าเพิ่งมันบ่ต้องไปหรอก เฮาก็กะว่ามันสิอยู่ตรงนี้แม่นบ่ล่ะมันก็สิจืดๆแม่นบ่นี่ก็สิเป็นสระโอ เอาค่ะ
มองเลย
อย่าเฮ็ดของแมวพี่เด้ปากกาตัวนี้นะ เอามันจุบซื่อๆเด้ นี่อันนี้อันนี้ประมาณนี้เนาะมันก็สิแจ้งอยู่
ได้แล้วเมื่อกี้เข็มเมื่อกี้
เอาอันนี้ได้หมอนเข็มก็ให้ปักไว้อยู่ ปักไว้ อันครูแม่แมวเฮ็ดเร็วกว่านี้ อันต่อไปสิเองดอก
อืม แต่ห้องติดก็ได้
ฮะ ไอ้เพิ่นเลือกเฮ็ดอันของโซเฟียมันมันตัวยากเด้สระโอสระโอบ่เอาตัวอันมานะก่อน พวกนี้มันต้องร่างร่างแบบ เฮาบ่ได้หักกันบ่นี่หลอดไฟมันเอียงมาตัวนี้นะทันได้หักกันบ่
อืม เราต้องลงไป
เออขั้วบวกขั้วลบแล้วบ่ สั้นบวกยาวลบแม่นบ่
อืมก็บวก
ค่ะ ปกติตามหลักไอ้ถ่านไฟฉายมันก็ บวกมันสินูนเนาะมันสิยาว แต่ตัวไอ้หลอด แอล อี ดี มันสิสลับกัน
เขาคือเขาซื้อตรงว่ะ ซื้อตรง
อันใด
มันคือไป
มันไกลโพด
มันคือเป๋วะ
บัดนี้ อ้ายมันสิไกลโพดหลอดไฟอาจสิไกลโพด
บ่ไอ้ไอ้ไอ้ขามันต้องต้องให้มันถึงกันนี่นะพักพักพักอันนี้มันให้มันถึงกันเลย นี่เราหักหักมานี่ ต้องให้มันแปรกันขึ้นนี่นะ
อืมเข้าใจอยู่
ครับ
เข้าใจ
นี่ต้องให้ขามันมันแปรกันขึ้นนี่นะพับพับขามันเชื่อมต่อกัน
สลับซ้ายขวาน่ะ
พอพอให้มันอยู่ทางเดียวกันนี่อันนี้อยู่ทางเดียว ขาบวกอยู่ข้างบวกนี่นะให้มันแปรกัน
อืม
อันนี้ก็แพ้พับมัน
แมวเข้าใจอยู่เดะแมวกำลังว่าของของอ้ายคือบ่เท่าขาบ่เท่ากัน
อืม
ก็เอาตัว
ตัวเท่ากัน ประมาณเมื่อกี้วัดประมาณหนึ่งจุดห้านะมันคือมันคือ หนึ่งจุดห้าเซน หนึ่งจุดสี่เซน มันคือบ่ไต่ไป
อันขาตัวไหนมันบ่เนาะเราก็เปลี่ยนใหม่เอาตัวที่มันชัวร์ๆถ้ารุ่นเด้อพี่น้องเด้อมันสิหมอลำมันสิได้สู้อยู่บ่ล่ะนี่มันสิบ่ได้เอาไฟฉายส่องเอาบ่ <laughs> ท่าเย้ยอยู่เดะ
อืม
ท่าเย้ยอยู่เด้อวรพงษ์เด้อผู้แม่เหมียวเสอะ คันเฮ็ดบ่ได้นี่โอ้ย จัดให้เด้อหายนะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
<laughs> โอ้ย กิบเก๋เด้อ
บ่ลองก็บ่รู้
นี่สิอวดเลยนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ฝีมือครูแมวเหมียวนี่ นี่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  อันนี้ก็ฝีมือถัก อันนี้ก็แมน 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 อันนี้ก็แมนนะคะซ้อนกันซ้อนกันเอาไว้ที่จริงมันมันมันอยู่ดีๆแต่พอดีอันมาจัดเฮ็ดช่อดอกไม้ใหม่เนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนของน้ำมูนี่น้ำมูนี่น้ำมูนี่ผ้าม่งผ้าม่านตัวนี้นี่ นี่ที่ถักหิ้มผ้าม่านนี่ก็แมน <laughs> ช่วงรอตุ๊กตุนตุ๊กตาพวกนี้ อันนี้ก็ฝีมือคุณครูแม่เหมียวเด้ บ่ได้ธรรมดาเด้ออันนี้เป็นที่ที่มัดไอ้ที่มัดผ้าม่านนี่ล่ะ พอดีรื้อผ้าม่านออกนะคะซักผ้าม่าน เอาเอาหล่นหล่นหล่น เป็นจังไหลเป็นจังไหล เป็นจังไหล
มันจะเรียกมันมันจะเรียกว่านี่ต้องเรียกว่านี่
พอไหลอยู่บ่ บ่ต้องเลี้ยวค่ะได้อยู่ดอกค่ะสำหรับลองเบิ่งติดเบิ่งคำบ่โอเคเขาก็ยังเฮ็ดใหม่ อ้ายเก่งอยู่นี่ อย่าให้พลาดเด้อแมวเหมียวถ่ายเยอะอยู่ได้ เอาพี่น้องไว้เศร้าซะก่อนรุ่นเพิ่นซะก่อนเดี๋ยวคุณครูสิไปจับซอยเพิ่น เด้อให้กำลังใจบุคลพงษ์ว่าป้ายไฟสิได้ชูบ่ล่ะมื้อนั้นคันบ่มีก็สิได้เอาอัน หยังก็ไฟระยิบระยับนี่ล่ะไปไฟคริสต์มาสนี่เด้อ <laughs> เอาค่ะ ให้กำลังใจมุกลพงษ์นะคะรักนะจุ๊บๆ <laughs>